สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง ladyบ้านสวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาหาทำของทำยากกินกันนะคะ นั่นก็คือทอดมันลูกเห็บนะคะ มันเป็นเมนูของภาคใต้เรานะคะ นี่นะคะหน้าตาของเขานะคะ มันเป็นทำมาจากมันสำปะหลังนะคะ ทุกคนอันนี้ส่วนประกอบของมันนะ แล้วก็ใช้มะพร้าวขูดนะคะ มะพร้าวนะคะใช้แบบไม่อ่อนไม่แก่นะคะ กลางๆแล้วก็อันนี้คือใบเล็บครุฑนะคะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงและกะปิค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้เองทุกคน ในส่วนของเครื่องปรุงเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อันดับแรกเราเอาตัวมันสำปะหลังที่ว่าเราหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้เมื่อกี้นะคะ มาขูดให้ได้เนื้อละเอียดนะทุกคนนะ ก็คือใช้ตัวขูดตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ DIY ทำกันขึ้นเองนะคะเนี่ยพอขูดเสร็จมันจะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะทุกคนเป็นละเอียดละเอียดนะคะ ครีมมี่ครีมมี่นะทุกคนนะ ต่อไปมาเป็นขั้นตอนการเตรียมเครื่องแกงนะคะ เครื่องแกงนะ เอาตะไคร้นะคะ ประมาณ10ต้นนะมาหั่นนะคะ แล้วก็ เอาพริกแกงเผ็ดของเรานะคะ กับกะปิลงไปตำเนาะ ตอนนี้จ๋าก็ตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไป แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ จากนั้นเราก็ตำนะคะ ให้ทั้ง3อย่างเนี่ยเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็คือขั้นตอนของการเตรียมเครื่องแกงนะ สูตรเครื่องแกงมีแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะ ต่อไปเป็นการขั้นตอนของการผสมเครื่องปรุงนะคะ เอามะพร้าวนะคะ ใส่ลงประมาณ ในมันบดของเรานะคะ ใส่มะพร้าวที่เราขูดไว้ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำขยำเขาเข้าไปนะคะ วันนี้มีแม่นะคะ แม่เป็นคนลงมือทำนะคะ เพราะว่าแม่ทำชำนาญกว่านะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาเครื่องแกงที่ว่าเราตำไว้เมื่อกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็ขยำขยำให้เขาเข้ากันเหมือนเดิมค่ะ วัตถุดิบอุปกรณ์มันไม่ยุ่งยากนะทุกคน แต่ว่าแค่ขั้นตอนมันเยอะเฉยๆนะคะ เราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะเมื่อกี้ ใช้ไข่ไก่3ฟองนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขยำขยำเขาเลยค่ะ ขยำเขาให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมเกลือลงไปค่ะ เกลือใช้1ช้อนชานะ เพราะว่าในเครื่องแกงเขาก็มีเกลืออยู่แล้วกะปิก็เค็มอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราใส่ไป1ช้อนชาพอ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายใช้15ช้อนนะ สัดส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้รายละเอียดใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะทำในปริมาณที่เยอะนะคะ ก็คือทำขายได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำตามเลยเป๊ะๆเลยนะคะ ทำขายได้เลยค่ะ เพราะว่า มันสำปะหลังที่เราขูดได้เมื่อกี้มันเยอะนะคะ เมื่อกี้จะเติมน้ำปลาไปนะคะ พอเราใส่ทุกอย่างครบแล้ว เราก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันได้เลยค่ะ คลุกเคล้าไปนะคะ ต้องใช้มือนะคะ ใช้ช้อนไม่ไหวนะคะ เพราะว่าปริมาณมันเยอะนะคะ เราต้องใช้มือขยำนะคะ ไม่อย่างนั้นเครื่องปรุงมันจะไม่เข้ากันเนาะ เดี๋ยวรสชาติจะไม่อร่อยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็เติมแป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้เขามีความเหนียวนิดนึง เลยใช้แป้งข้าวเจ้าลงไปช่วยนะคะ จากนั้นก็ขยำต่อเลยค่ะ เมนูนี้ต้องออกแรงหน่อยนะคะ ในการคลุกเคล้าเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็เติมผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้ากันนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็เอาใบเล็บครุฑนะคะ ที่ว่าจะเอารูปไปดูเมื่อกี้ แต่ว่าจะเอาไปซอยนะคะ เวลาปั้นจะได้ปั้นง่ายนะคะ เอาไปซอยละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นการคลุกเคล้าทุกอย่างรอบสุดท้ายนะคะ เครื่องปรุงส่วนผสมต่างๆจะได้เข้ากัน มันสำปะหลังจ๋าได้จากสวนนะคะ หาเอาข้างบ้านเลยค่ะ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนเลยบ้านเรามีทุกอย่าง ต่อไปเราก็ปั้นเป็นก้อนตามชอบนะคะ ชอบกลมก็ปั้นกลม ชอบแบนก็ปั้นแบน ส่วนจ๋าจะปั้นเป็นแนวแบบลูกขนุนนะคะ เราก็ปั้นนะคะ ตอนปั้นต้องระวังมือเบามือหน่อยนะคะ เพราะว่า เขาค่อนข้างนิ่ม เดี๋ยวเขาจะเละนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าใครทำไม่หมดหรือทอดไม่หมดนะคะ สามารถ ตักแบ่งใส่กล่องแล้วก็เก็บในช่องฟรีซได้นะคะ เราเอามาทอดรอบหน้าได้นะคะ ถ้าทอดไม่หมด พอปั้นแล้วมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ ทุกคน จากนั้นเราก็เอาไปทอดค่ะ เอาน้ำมันนะคะ ไปตั้งไฟให้ร้อน ใช้ไฟกลางนะทุกคน อย่าแรงนะ เพราะว่าถ้าไฟแรงอ่ะ เดี๋ยวด้านนอกเขาจะไหม้ ด้านในเขาจะไม่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้ไฟกลางเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่ถนัดทำกับเตาไฟนะคะ ก็ทำกับแก๊สนะคะ จะได้ควบคุมไฟง่าย แต่นี่จะค่อนข้างชำนาญแล้วนะคะ เพราะว่า มาอยู่บ้านก็ เล่นเตาถ่านบ่อยนะคะ ก็รู้จังหวะของมันแล้ว ตอนจับลงไปทอดนะคะ เบามือหน่อยนะ เพราะว่าเขานิ่ม เดี๋ยวเขาจะแตกนะ เหมือนเดิมนะคะ พยายามดูไฟอย่าให้แรงเกินไปนะ ใส่ลงไป หอมนะคะ ตอนนี้หอมกลิ่นเครื่องแกง ลอยโชยขึ้นมาเลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ ทอดไปเรื่อยๆนะคะ พอเขาเริ่มเหลืองเริ่มกรอบแล้ว เราก็จับเขาพลิกด้านได้เลยค่ะ นี่นะคะ สีสวยค่ะ กรอบมากนะคะ ตอนนี้ที่จับดูนะคะ ความรู้สึกคือเขากรอบเลยนะคะ เหลืองอร่ามเลยค่ะ สีทองสวยมากนะคะ เราก็ทอดต่ออีกสักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้ก็สีสวยแล้วนะคะ เอาขึ้นได้แล้วเนาะ เราก็ใช้ตะแกรงตาทีนะคะ ตักขึ้นได้เลย นี่ค่ะ ตักขึ้นได้เลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะ สีสวยมากเลย นี่แหละค่ะ ขั้นตอนทั้งหมดนะคะ วัตถุดิบไม่ยุ่งยาก แต่ขั้นตอนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ทุกคน ลองทำดูนะคะ เราก็ได้แล้ว เราก็มาจัดจานนะคะ เตรียมเสิร์ฟได้เลย เห็นไหมคะ น่าทานมากเลย ถ้าทำขายก็ ลูกละ1 บาทขายได้อยู่นะทุกคน ปั้นให้ลูก พอประมาณหน่อยนะคะ แต่อันนี้ของจ๋าก็คือทำกินเองกันในครอบครัวนะคะ แล้วก็มีแบ่งญาติญาติ นานะอาอานะคะ เรียบร้อยค่ะ น่าทานไหมคะทุกคน กรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะ ทำยากนิดนึงค่ะ แต่ว่าอยากให้ลองทำดูนะคะ สนุกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้าจะทำเมนูอะไรนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ